I don't know what you heard about me.
นี่ผู้หญิงที่มึงชอบตั้งแต่ปีหนึ่งนี่หว่า
โซ่งผู้เบา
เฮ้ย ไอ้เติงสาวที่มึงชอบมาแล้ว
เฮ้ยโซ่ยา
เดี๋ยวกูจัดให้
เฮ้ยอย่าโซ่
น้องน้องเพื่อนพี่ชอบ
โซ่ยา
ถึงเพื่อนพี่อาจจะหน้าตาไม่หล่อรูปร่างไม่ดีอะถึงจะอ้วนไปนิดนึงมีไขมันตรงพุงรักแร้เหม็นปากก็เหม็นตัวก็เหม็นมีขี้คายตรงตามลำคอ มีสังคางตรงข้ามขาเนี่ยแต่ว่ามันรักน้องอะมันชอบน้องมากเลยอะ
ไอ้โซ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มึงจะพูดเพื่ออะไรเนี่ยผู้หญิงที่ไหนก็จะมาชอบกู
เราชอบว่ะ เออ หามานานแล้วผู้ชายแบบเนี้ย ไปกินข้าวห้องเราปะ
จริงเปล่า
อยากกินมาม่าปะบ้านเรามีมาม่าปะ
ไปดิ
เฮ้ยไปดิ
ใส่มากเพื่อน
มึงจับมือกันเลยเหรอ
สเปกอะ